สวัสดีพี่น้อง ตอน เกือบสิเที่ยงเนาะเนาะครับผม ตอนนี้ก็ เช้ามีแห้งก่อนพี่น้องแดด แดดจัดเกินนะครับผม แดดร้อนเกินไป ครับผม อากาศก็บ่ค่อยเย็นครับผมมีแต่แดด นะครับ เข้าห่มเช้ามีแห้ง เหลือ หนึ่งไร่ครับผมเหลือหนึ่งไร่ ที่ไถแล้วครับผม ไถแล้วก็ขาดนะครับเนาะ เหลือแต่ขาดครับผมเหลือแต่ขาด ไถแล้วก็ขาดน้ำหลัง ตากดินแห้งพอดีเนาะครับพี่น้อง ตากดินแห้งพอดีสำหรับ หว่านข้าวหน้าปี ปีหกเจ็ดเนาะครับผม เดือนพฤษภา ปลายเดือนพฤษภาเนาะครับปีนี้ลุงทองหว่าน นะครับผม เร็วขึ้นมา เร็วขึ้นมากกว่าสุปีอยู่เนาะครับทุกปีลุงทองสิหว่านเดือน เดือนมิถุนากลางเดือนมิถุนาเนาะ มาปีนี้ลุงทอง มัน <laughs> มันมันกว่าทุกปีเนาะ ครับผม ลุงทองก็เลยหว่านไปนะครับเห็นดินมันได้ ได้อุณหภูมิพอดีเนาะครับเนาะกำลังตะวานเขาพอดี ลุงทองก็เลยมา ส่วนลูกชายมาหว่านเนาะครับผมสองมือ สองมือสิบไร่เนาะครับโดยรถอีแตกเนาะครับรถรถอีแตกหน่อย รถไถเดินตามนะพี่น้อง ครับผม สิบไร่ ก็คงจะเสร็จในมือนี้เนาะครับผม จะเหลือก็คงจะเหลืองานเดียวเนาะครับผมพูนอยู่ ติดกระท่อมหน้าเนาะครับ มีมันสำปะหลังค้างอยู่หันเนาะครับผม สงสัยจิเพื่อละเอาไว้ จนกว่าฝนสิตก ดินมีน้ำเพื่อละครับผมจังสิได้กู้ออก นะครับจังสิมาหว่านน้ำหลังเพื่อน นะครับผมบรรยากาศก็ค่อนข้างที่ร้อนมื้อนี้ จังไดน้อทางบ้านพี่น้อง ฝนตกกันในบ่น้อ ทางบ้านลุงทองก็มีแต่ครึมๆอยู่ครับมื้อวานนี่เพิ่นก็ลอย ปองแปงปองแปงมาสามเม็ดมาเห็นหอดผลเนาะครับผมก็หายไปจ่อย เนาะครับเบิ่งแสงแดดพี่น้อง เอ้ย ลุงทองก็เป็นหวัด หมูจักหายเลยพี่น้องเอ้ยกินยาหมดหลายสุดแล้วยาฆ่าเชื้อก็หมดหลาย ก็ยังบ่ดีขึ้นเนาะครับ เนี่ยบ่ได้นั่งอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ กินยาก็มานั่งตากแดดคือเก่าเฮ็ดงานคือเก่าเนาะครับผม อ่ะสู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆกันไปครับผม เกิดมาเป็นลูกชาวนาก็ ต้องสู้เนาะครับลูกเกษตรกร เจ็บไข้ได้ ป่วยลุกขึ้นได้ก็สู้ต่อเนาะครับผม อ่ะกับประมาณนี้เนาะครับผม ลุงทองก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อน นะครับพบพ้อกันคลิปใหม่ ตอน ค่ำๆอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ผมหลังจากที่ ไถแล้วก็คงจะถ่ายทำให้ต้น ให้เบิ่งต้นขาดหน้าอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม